ตอนที่ยี่สิบสาม นอกจากแม่ก็เมียนี่แหละ สวัสดีครับพี่แหวว ทำไมวันนี้มาแต่เช้าเชียว ชมจันทักเมื่อเห็นวิมาดามาเร็วกว่าปกติ วันนี้น้องชายพี่มาส่งน่ะ ช่วยขนอุปกรณ์วาดรูปชุดใหม่มาให้ อาทิตย์เห็นว่าของที่เธอใช้อยู่มันเก่ามาก เขาจึงออกเงินซื้อชุดใหม่ แล้วอาสาขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งพี่สาว เพราะอยากเห็นฟาร์มบุปผาต้องจันทร์ที่หลายๆคนพูดว่าทั้งใหญ่และสวยขึ้น พลอยทำให้พื้นที่แถวนี้เจริญตาม พี่แหววไม่ได้เบิกมาจากส่วนกลางเหรอคะ หรือว่าคุณทิพย์ไม่ให้เบิก ให้เบิกจ้า พี่ก็เบิกมาใช้แค่บางอย่าง แต่ถ้าใช้ของตัวเองที่จับอยู่ทุกวันถนัดมือกว่า หลายครั้งวิมาดาต้องทำงานที่บ้าน จึงไม่สะดวกใจที่จะพกทรัพย์สมบัติของไร่กลับบ้านไปด้วย น้องชายพี่มาพอดี เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนะ อาทิตย์เดินกลับเข้ามาในเต็นท์ชั่วคราวอีกครั้ง หลังจากไปเดินวนดูรอบๆ ที่นี่สวยงามใหญ่โตสมกับที่อยู่ในความดูแลของนราธิป อาทิตย์ มานี่สิ นี่ชมจันทร์เป็นเพื่อนพี่ แล้วก็เป็นพนักงานของที่นี่ด้วย สวัสดีครับ ชมจันทร์กลัวเสียมารยาทจึงรีบหันกลับมาเมื่อคนที่ยืนอยู่ข้างหลังกล่าวทักทายขึ้นก่อน สวัสดีค่ะ อ้าว คุณ ทั้งคู่ตกใจไม่แพ้กันเมื่อได้เห็นใบหน้าของอีกฝ่าย แฟนเก่ากับเพื่อนสนิทของการะเกดได้แต่ยิ้มแห้งใส่กัน รู้จักกันมาก่อนเหรอ วิมาดารีบถาม เพราะไม่คิดว่าอาทิตย์จะยังติดต่อกับการะเกดจนได้รู้จักกับชมจันทร์ไปด้วย เคยเดินชนกันที่ห้างครับ ผมไม่ทราบว่าคุณทำงานที่นี่ ประโยคหลังอาทิตย์พูดกับชมจันทร์ เรียกจันทร์ก็ได้ค่ะ ครับ จันทร์ รอยยิ้มอบอุ่นกับท่าทางอันแสนสุภาพทำให้ชมจันทร์รู้ทันทีว่าผู้ชายในอุดมคติของเพื่อนรักนั้นเป็นแบบไหน พี่อาทิตย์ใช่ไหมคะ ชายหนุ่มแปลกใจเล็กน้อยที่ชมจันทร์เรียกชื่อเขาถูก ไม่ว่าจะได้ยินที่พี่สาวเรียกเขาเมื่อครู่ หรือเพราะมีคนอื่นบอกเธอมาก่อน ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เขาจึงพยักหน้าตอบรับ ชมจันทร์ดูสดใสสว่างไสวไม่แพ้เพื่อนของเธอเลย ยินดีที่ได้รู้จักอย่างเป็นทางการครับ เช่นกันค่ะ เออนี่ จันรู้ไหม อีกกี่วันเรือนกระจกถึงจะซ่อมเสร็จ วิมาดาอยากรู้ความคืบหน้าของที่ทำงานบ้าง น่าจะอีกสองสามวันนะคะ เห็นว่าให้ช่างเก็บงานอยู่ ความจริงบานกระจกที่แตกนั้นซ่อมเสร็จไปหลายวันแล้ว แต่นราธิปอยากขยายมุมร้านกาแฟให้มีพื้นที่เพิ่มขึ้น จะได้วางโต๊ะให้ลูกค้านั่งอีกหลายตัว ไหนๆก็ปิดซ่อมแล้ว ถือโอกาสทำรวบให้เสร็จไปเลยในครั้งเดียว จะได้ไม่ต้องปิดปรับปรุงอีกรอบ ดีจัง พี่คิดถึงแอร์เย็นๆในเรือนกระจกจะแย่แล้ว ถ้าไม่ได้จันคอยคุยด้วย พี่คงตกข่าว พี่ไม่ได้เดินเข้าไปในสำนักงาน เลยไม่ค่อยรู้เรื่องกับใครเขา ชมจันทร์ได้แต่ยิ้ม เธอไม่ได้รู้เรื่องนี้จากการเดินเข้าสำนักงาน เป็นนราธิปที่มักจะพูดถึงงานในเรือนกระจกให้ฟังในเวลาที่เขาผ่อนคลาย พูดให้ง่ายก็คือบนเตียงหลังจากเสร็จเรื่องอย่างว่า ยิ่งหลายวันนี้เขาไปหาเธอที่ห้อง ไม่รู้อารมณ์ดีอะไรนักหนา นอนเล่าเรื่องในไร่ให้ฟังไม่หยุด พี่แหววไม่อยากเปลี่ยนเป็นพนักงานประจำบ้างเหรอคะ เธอพอรู้มาจากนราธิปบ้างว่าวิมาดาไม่อยากเป็นพนักงานประจำ แต่คนเล่าไม่ได้บอกเหตุผล จึงคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับคนในครอบครัว แบบนี้ดีแล้ว พี่ต้องกลับไปดูพ่อ บางวันก็ต้องพาพ่อไปหาหมอ ลางานบ่อยๆ เกรงใจคุณทิพย์ ที่สำคัญ เธอไม่อยากเป็นขี้ปากใครอย่างที่เคยเป็นมาแล้ว ช่วงแรกที่นราธิปรับเข้าเป็นพนักงานประจำ เธอทั้งลาและมาสายบ่อยครั้ง เพราะต้องช่วยแม่พลิกตัวพ่อทำความสะอาด ถ้าวันไหนแม่ล้ามากๆ เธอก็ต้องทำทุกอย่างแทน อีกทั้งดูแลแม่ไปพร้อมกัน ถึงกำหนดหมอนัดก็ต้องเช่ารถพาพ่อเข้าเมือง กว่าจะไปกลับใช้เวลาทั้งวัน แค่สามเดือนเธอลางานไปจนเกือบหมดโควต้าของทั้งปี ฉันละหมั่นไส้นัก ไม่รู้คุณทิพย์คิดยังไง ถึงรับผู้หญิงแบบนั้นเข้ามาทำงานกับพวกเรา ทั้งมาสายลาบ่อย มีอภิสิทธิ์เหลือเกิน สงสัยจะได้ใช้บริการพิเศษจากแม่นั่น อีกหน่อยคงเปิดรับงานอย่างว่าแถวนี้ ต้องมานั่งระแวงผัวอีกว่าจะดอดไปอุดหนุนมันวันไหน เป็นเสียงซุบซิบในกลุ่มเพื่อนพนักงานที่ตั้งใจให้วิมาดาได้ยิน เธอไม่รู้ว่าควรทำตัวเช่นไร ได้แต่ร้องไห้ จะลาออกก็ไม่ได้ จะให้บากหน้าอยู่ต่อก็แสนละอาย ทั้งยังรู้สึกผิดที่ทำให้เจ้านายเสื่อมเสีย ทั้งที่เขาแค่มีน้ำใจอยากช่วยเหลือครอบครัวเธอเท่านั้น แต่ก็นับว่าโชคดีที่นราธิปไม่สนใจคำนินทา ช่วยคิดวิธีแก้ปัญหาในเวลาที่วิมาดากำลังทุกข์ใจสุดขีด การไม่เป็นพนักงานประจำก็มีข้อดี วิมาดาไม่จำเป็นต้องสร้างสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน วางตัวอยู่ในสังคมที่ไม่มีคนจริงใจให้ ไม่ต้องถูกกำหนดชีวิตด้วยเวลาตอกบัตร แค่สร้างสรรค์ผลงานที่ตัวเองรักให้เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า แค่ขยันทำงาน เธอก็จะมีรายได้สม่ำเสมอ อาจเสียเปรียบบ้างในเรื่องของสวัสดิการ แต่แค่นี้ก็ดีมากสำหรับผู้หญิงที่เคยล้มเหลวอย่างเธอ อาทิตย์นั่งมองชิ้นงานมากมายที่ทำจากฝีมือของพี่สาว ไม่รู้ว่าได้ส่วนแบ่งเท่าไร แต่มันบอกเขาได้อย่างหนึ่งว่า ที่ผ่านมาพี่มีชีวิตที่ลำบากมากทีเดียว เพราะแต่ละชิ้นราคาขายไม่สูง ในหนึ่งเดือนต้องทำมากแค่ไหน เงินถึงจะพอใช้ งานหนักแล้วยังต้องอดทนต่อคำนินทา ผิดกับตัวเขาที่สามารถหลบเลี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างหนีไปมีชีวิตสงบสุขที่กรุงเทพ ก่อให้เกิดความเสียใจและรู้สึกผิด อย่างน้อยถ้าเขาอยู่ช่วยดูพ่ออีกแรง ผู้หญิงในบ้านก็คงไม่ลำบากเช่นนี้ ตั้งใจแล้วว่าจะย้ายกลับ อาจมีปวดใจบ้างยามต้องเจอกับผู้หญิงที่เขารัก แต่ก็คิดว่า ทนได้ ไม่เป็นไร อ้าว นึกว่าใคร กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ ตั้งคำถามแก้เก้อไปอย่างนั้น เขาพอรู้จักชมจันทร์บ้างแล้ว เมื่อครู่กำลังดูคนงานอยู่ที่เรือนกระจก มองเห็นแผ่นหลังของผู้ชายที่กำลังยืนคุยกับเมียไกลๆ แต่ไม่เห็นหน้า มองอยู่นานก็ไม่ไปสักที เขาจึงทิ้งงานแล้วเดินมาหา สวัสดีครับคุณทิพย์ อาทิตย์ยกมือไหว้เจ้านายของพี่สาว ผมกลับมาหลายวันแล้วครับ ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี แล้วนี่ลางานหรือว่าจะย้ายกลับมาอยู่บ้านล่ะ ครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็คือวันที่บ้านของกรกฎแทบแตก เหมือนมีระเบิดลูกใหญ่หล่นกลางครอบครัว แล้วอาทิตย์ก็หายไปเหมือนตายจาก ลางานมาครับ แต่คิดว่าจะลาออก อยากกลับมาดูแลพ่อ นราธิปพยักหน้า เขาก็เห็นเป็นเรื่องดี แล้วก็ต้องประหลาดใจกับคำต่อมา ที่นี่พอจะมีตำแหน่งว่างให้ผมสมัครงานไหมครับ อาทิตย์แอบหวัง ถ้าเขาได้ทำงานที่นี่ก็ไม่ต้องไปอยู่หอพักในตัวเมือง ลองไปถามที่ฝ่ายบุคคลดูว่าตอนนี้มีตำแหน่งอะไรที่เหมาะกับนายบ้าง ถ้าคิดว่าทำได้ก็ส่งใบสมัครมา แล้วฉันจะพิจารณาอีกที ถึงจะไม่ใช่การตอบรับซะทีเดียว แต่อาทิตย์ก็มองว่านี่คือโอกาส จึงรีบวิ่งไปที่สำนักงาน ชมจันทร์เห็นวิมาดาแอบปาดน้ำตา แต่ใบหน้าเกลื่อนไปด้วยรอยยิ้ม ถึงเธอจะไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลัง แต่ก็อยากให้พวกเขามีความสุข จัน คนตัวใหญ่เรียกด้วยน้ำเสียงเข้ม คะ คุณทิพย์ ไปดูงานที่เรือนกระจกกับฉันหน่อยว่าพอใช้ได้หรือยัง แล้วคุณอนบล่ะคะ ทุกทีเห็นเขาเดินตรวจงานกับผู้จัดการ ทำไมครั้งนี้ถึงมาใช้เธอล่ะ งานตรงนี้ก็ยังเหลือให้ทำอีกเยอะ ไม่ว่าง ฉันเห็นเธอยืนว่างๆ ก็เลยจะให้ทำงาน นราธิปแทบจะกัดฟันกรอด พักนี้โยกโยโต้แย้งเก่ง ทีคุยกับผู้ชายอื่นยืนได้ตั้งนาน แต่พอเขาเรียกทำงานดันมาทักท้วง ชมจันทร์ยอมเดินตามไปแต่โดยดี ในส่วนของการตั้งร้านขายของที่ระลึกไม่มีอะไรเปลี่ยนไป มีแค่ร้านกาแฟเท่านั้นที่ดูแปลกตา เป็นยังไงบ้าง ดีไหม เขาชี้นิ้วไปที่มุมใหม่ของร้านกาแฟ ก็ดีค่ะ แต่ถ้ามีตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆตั้งอยู่สักตัวคงจะดีมาก เพื่อใครพาเด็กๆมาจะได้มีของล่อใจ ลูกค้านั่งนานหน่อย ของในร้านก็อาจจะขายได้มากขึ้น วิมาดาก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นอีก อยากให้มีอะไรเดี๋ยวเธอไปเขียนใบสั่งซื้อได้เลย ฉันยกมุมนี้ให้เธอเป็นคนตกแต่ง จริงเหรอคะ จริงสิ ฉันจ้างเธอมาทำงานนะ เพ้นสีเรือนกระจกเสร็จแล้วจะได้ไม่ว่าง มีเวลาไปยืนคุยกับผู้ชายยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ค่ะ ชมจันทร์แอบเบ้ปาก ช่างเป็นเจ้านายเจ้าหนี้ที่น่าเลือดจริง คุณทิพย์ จันสงสัย ไหนๆก็ทำร้านใหม่ ทำไมไม่เปิดร้านอาหารไปด้วยเลยคะ เธอสงสัยนานแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสถาม เปิดร้านอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก ต้องมีครัวที่เหมาะสม อาหารต้องสะอาด ถูกสุขอนามัย รสชาติมีมาตรฐาน ที่สำคัญต้องมีพ่อครัวเก่งๆ เธอรู้หรือเปล่าว่าค่าแรงพ่อครัวไม่ใช่น้อย ในฤดูท่องเที่ยวมีลูกค้ามาก รายได้อาจจะเยอะ แต่บางเดือนลูกค้าน้อย รายได้ลด แล้วใครจะอยากอยู่กับเรา คนเก่งหนีไปเป็นพ่อครัวโรงแรมกันหมด อีกอย่างถนนหนทางแถวนี้ยังไม่ถือว่าเจริญ ถ้าในไร่ไม่ขายอาหาร นักท่องเที่ยวก็จะออกไปกินที่ร้านด้านนอก ช่วยกระจายรายได้ให้กับชาวบ้านแถวนี้ด้วยไง ชมจันทร์ตะลึง ไม่คิดเลยว่านราธิปจะรู้จักนึกถึงคนอื่น แต่ที่เขาพูดมาก็ถูก เชฟเก่งๆที่ไหนจะยอมมาอุดอู้อยู่ในไร่เพื่อรับเงินเดือนจำนวนน้อย คนเก่งก็ต้องอยากไปอยู่ตามโรงแรมห้าดาว คนที่เก่งยิ่งกว่าก็บินไปทำงานที่ร้านอาหารหรือโรงแรมหกดาวในต่างประเทศ ตอนอยู่ปารีสเธอพอมีโอกาสได้เห็น แรงดึงดูดที่น่าสนใจก็คือเงินทิปจากลูกค้า งั้นก็แสดงว่าถ้าแถวนี้เจริญขึ้นมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นก็มีโอกาสที่คุณทิพย์จะเปิดร้านอาหารใช่ไหมคะ ก็ต้องดูก่อนว่าทำไหวหรือเปล่า ทุกวันนี้แค่วนตรวจแปลงดอกไม้ก็หมดเวลาแล้ว ไหนจะงานในสำนักงานอีก ถ้ามีคนที่ไว้ใจได้มาช่วยเมื่อไหร่ฉันถึงจะวางมือจากงานเอกสารแล้วไปทำอย่างอื่น ก็จ้างผู้จัดการเพิ่มขึ้นอีกสักคนสิคะดูแลเฉพาะส่วนของสำนักงาน ก็ยังถือว่าเป็นคนนอกอยู่ดี ฉันไม่ไว้ใจให้ถือกุญแจตู้เซฟหรอก ต้องหาคนที่ไว้ใจได้มากกว่านั้น ไม่มีแล้วค่ะเกรงว่าจะหายาก นอกจากตัวเองจะมีใครน่าไว้ใจอีก อีตานี่ขี้ระแวงชะมัด นราธิปก้มหน้าลงมาใกล้เธอสบตามองลึกเข้าไป มีสิ เมียไง นอกจากแม่ก็เมียนี่แหละที่ไว้ใจได้ แค่ต้องเลือกให้รอบคอบหน่อยเท่านั้นเอง ชายหนุ่มพูดจบก็ยืดตัวขึ้นสูง หัวใจของชมจันทร์เต้นรัวราวกลองศึก เธอไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมต้องใจสั่นกับคำพูดเขา ในเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างเราก็เป็นแค่การแลกเปลี่ยน ไม่คาดหวังว่าเขาจะจริงจังด้วย อีกอย่างเธออยู่ที่นี่ก็แค่อาศัยหลบแดดหลบฝน เคลียร์ปัญหาทุกอย่างจบก็จะไป ต้องท่องไว้ว่าห้ามหวั่นไหวไปกับเสน่ห์ร้ายๆของเขาเด็ดขาด